ก็สวัสดีประชาชนทั้งหลายนะครับ ประชาชนที่น่ารักนะครับผม วันนี้เป็นวันตรุษจีนแล้วนะครับผมนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับผมนะ แล้วก็ยังไงขอให้ประชาชนทั้งหลายจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผมนะ แล้วก็มีเงินทองใช้เยอะๆนะครับผมนะ โตไป ถ้าตั้งใจเรียนเก่งๆนะครับผมนะ ถ้าใดยังเป็นเด็กหรือเยาวชนเนี่ยก็เรียนเก่งๆแล้วก็จะได้โตขึ้นจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะครับผมนะ หรือว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยจะสามารถทำอาชีพได้ดีนะครับผมนะ ขอบคุณนะประชาชนที่น่ารักทั้งหลายนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผมนะ วันนี้นะครับเป็นวันดีที่ผมจะมาอวยพรให้กับทุกคนนะครับผม แล้วก็ประชาชนด้วย ขอนะครับผมนะ ผมพรให้ทุกคนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบวันตรุษจีนอยู่แล้วก็ขอให้ประชาชนนั้น นี่ด้วยนะครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ